Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว เท้าของผู้ที่ประกาศข่าวประเสริฐนั้นช่างงดงามเหลือเกิน โรมบทที่สิบข้อที่สิบห้า และถ้าไม่มีใครใช้พวกเขาไป เขาจะไปประกาศได้อย่างไร ตามที่มีคำเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า เท้าของคนเหล่านั้นที่นำข่าวดีมาช่างงดงามจริงๆหนอ อะไรเล่าจะงดงามไปกว่านี้ ไม่ใช่รูปลักษณ์ภายนอก ไม่ใช่คำพูดหรูหรา หรือท่าทีสง่า แต่เป็นเท้า เท้าของชายหญิงที่กล้าออกไปในความมืดของโลกนี้ด้วย พระคำของพระเจ้า เท้าเหล่านั้นเต็มไปด้วยฝุ่น ดินโคลน และบาดแผลจากหนทางที่ยากลำบาก แต่ในสายพระเนตรของพระเจ้ากลับช่างงดงามเหนือสิ่งอื่นใด เพราะมันเป็นเท้าที่นำข่าวดีของพระเยซูคริสต์ไปสู่จิตวิญญาณนับล้านดวงกำลังดำดิ่งลงสู่นรก พระเจ้าเรียกให้คนของพระองค์เจ็บปวด ไม่สามารถทนดูความพินาศของผู้คนรอบตัวเราได้ และความกล้าหาญทำในสิ่งที่โลกไม่อาจเข้าใจ นั่นคือเท้าที่ต้องออกไปประกาศข่าวดี ไปตามหมู่บ้าน ไปตามท้องถนน ไปตามชุมชน ให้ทุกแห่งที่พระวิญญาณทรงนำ วันนี้พระองค์ตรัสเรียกท่านหรือไม่ หากใช่จงออกไป จงเดินด้วยไฟแห่งพระวิญญาณ ไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่ด้วยความเชื่อ ความกล้าหาญ และไม่หยุดยั้ง จนกว่าคนสุดท้ายจะได้ยินว่ามีผู้ช่วยให้รอด ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ